สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสาวอีสานจ้า
ครับพี่น้อง มากินข้าวนำหนุ่มอีสานพี่น้องกับสาวอีสานมื้อนี้หนุ่มอีสานมีเมนูใหม่พี่น้อง
ก่อนเด้อหิวแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่มกิน
แล้วก็บ่กดน่ะ
พี่น้อง เมนูใหม่พี่น้องเนี่ย ซุ้ปเห็ดซี้นพี่น้อง ซุ้ปเห็ดซี้นซุ้ปเห็ดเนื้อเนาะเห็ดซี้นป่า หนุ่มอีสานกับสาวอีสานไปเก็บมาเมื่อวานพี่น้อง ไปเก็บเห็ดซัมบะปีพี่น้องแล้วได้เห็ดซี้นมานำ สองอันพี่น้องเนาะ เห็ดซี้น อันสาวอีสานก็เลยมาต้มมาซุปกินซุปใส่ป่นปลาดุกพี่น้อง
กินเด้อพี่น้องหิวแล้ว
ป่นปลาดุก มากินนำกันพี่น้องป่นปลาดุกนัวๆพี่น้อง ซุปเห็ดซี้นแซ่บๆพี่น้องมากินนำกันก็มีผักหลายอย่างพี่น้องเนาะมีบักแตงบักถั่ว
แซ่บคักพี่น้อง
บักแตงบักกระถินพี่น้องบักเขือเนาะ บักถั่วบ่มีขอโทษขออภัยพี่น้องมีบักแตงบักเขือ ผักกระถินนะพี่น้องกระถินริมรั้วเนาะ มากินข้าวงายกันพี่น้องมา เมนู ซุ้ปเห็ด ของป่าพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้ ยังหากินยากพี่น้องเอ้ยตลาดนัดก็บ่มีเนาะ
พี่น้อง ซุ้ปเห็ดซี้นแซ่บแซ่บพี่น้อง
กินแต่หมูแล้วก็เบื่อ แซ่บพี่น้องแซ่บๆมา ซุ้ปเห็ดซี้นกับป่นปลาพี่น้องเข้ากันอยู่เด้ ป่นปลาดุกเนาะ มันบ่ใส่ป่นบ่แซ่บพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ยอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ กินง่ายๆจังซี่แหละครับ
หายากเด้พี่น้องเมนูซุ้ปเห็ดเนื้อเห็ดซี้นพี่น้อง
เข้าตลาดก็บ่มีตลาดพี่น้องซุมื้อตลาดนัดก็บ่มีหากินยาก
เกิดอยู่นำป่า พี่น้องแซ่บคักมาเด้อกินข้าวนำสาวอีสานจ้า
กินขี้ปวมแหน่ กินเห็ดแหน่ เป็นซั่นแหละพี่น้องเอ้ย มากินแบบ อีสานบ้านนอกเฮาเพียงเนาะมีหยังหากินตามธรรมชาติเนาะกินตามฤดูเนาะ พี่น้อง หนุ่มมีเรื่องหนึ่งที่บอกสู่ฟังเนาะ
มักบ่แต่พื้นเพิ่นละเพิ่นนี่
แม่นบอกเพื่อนพี่น้อง คันเขามาเบิ่งคลิปหนุ่มกับเบิ่งให้ยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มเขาไปเบิ่งบ้านได้กับเบิ่งยาวๆพี่น้องเบิ่งจนจบหั่นเด้อ คันเขามาเบิ่งคลิปหนุ่มกับเบิ่งให้ยาวๆเด้อพี่น้องเด้อมันสิเป็นสแปมเนาะ มีช่องหนึ่งพี่น้องเขามาคอมเมนต์ หลายมื้อพี่น้อง
แต่บ่เบิ่งคลิป
คอมเมนต์ มาคอมเมนต์แล้วก็ ออกไปนะพี่น้องเบิ่งบ่เบิ่งซ้ำเนาะ มันเป็นสแปมพี่น้องเอ้ยว่าสิกดเข้าไปตอบเพิ่น กดคอมเมนต์เพิ่นเข้าไปแล้วหายแวบไปเลยพี่น้อง เพิ่นไม่เฮ็ดสองเที่ยพี่น้อง คลิปที่สองก็เป็นอีกพี่น้องเอ้ยช่องเก่าหั่นล่ะ คลิปที่สองก็ว่าจะไปตอบมันอีก กดเข้าไปอีกก็หายแวบพี่น้อง มันเป็นจังซั่น คันมาเบิ่ง ช่องของหนุ่มก็จริงใจต่อกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ร่วมกันไปยาวๆเนาะ จริงใจต่อกันไปเนาะดน กันน้อยใจพี่น้อง น้อยใจอยู่ว่า เฮาทุ่มเทกับเพิ่น เฮาก็เบิ่งของเพิ่นจนจบนะพี่น้องเนาะ ทุ่มเทกับเพิ่นตลอดอันใดก็ได้แต่ว่าเพิ่นกลับมาเบิ่งเฮานี่บ่เบิ่งซ้ำพี่น้อง
กดไลค์ให้ซื่อ
กลับเพิ่น
ตอบคอมเมนต์ซื่อพี่น้อง
เพิ่นมาคอมเมนต์แล้วมันก็ออกไปนะพี่น้องเนาะเวลาเฮาสิไปตอบเนี่ย ว่าเฮากดเข้าไปแล้วบ่มีเลยหายแวบไปเลย บ่แม่น เที่ยหนึ่งเที่ยเดียวพี่น้องสองเที่ยสามเที่ยเลย
พี่น้องแซ่บครับ มาเลยจ้าแซ่บ
เศร้าเฮ็ดแต่เด้อพี่น้องเอ้ยคันผู้ที่
บ่จริงใจนำกันอยู่เด้
บ่จริงใจต่อกันพี่น้องเนาะคันบ่จริงใจต่อกันก็อย่าเข้ามาเบิ่ง อย่ามาเป็นสแปมเนาะพี่น้อง มันมักแต่คน ที่จริงใจต่อกันเนาะพี่น้อง อย่างที่แรกก็เข้ามาเบิ่งจัก3นาทีจัง4นาทียังใครอยู่เลยเนาะ
อันนี้บ่เบิ่งนะพี่น้องคอมเมนต์แล้วก็ออกไปเลย <laughs> เฮ็ดให้เป็นช่องของหนุ่มนี่สแปมเนาะพี่น้อง
อย่างเอ้ยขอลองหลายๆเถอะเนาะ มาเป็นสแปมช่องหนุ่มพี่น้องเนาะ หนุ่มบ่เคยไปเป็นสแปมช่องเพื่อนเลยพี่น้องเด้อ ยืมกันไปยาวๆพี่น้องเนาะเบิ่งอาศัยกันไปนี่เนาะ จริงใจต่อกัน
พี่น้อง แซ่บจ้า
ซีเรียสหลายก็กินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง
แค่ไปซีเรียสมันเถอะ <laughs> เพิ่นก็สิบ่เฮ็ดอีกเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วพี่น้อง สาวอีสานแซ่บ จับป่นปลากับซุ้ปเห็ดพี่น้อง
กินแบบนี้พี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮากินแบบนี้ล่ะง่ายๆพี่น้อง กินผักจากธรรมชาติเนาะ ผักกระถินกับผักกระถินริมรั้วพี่น้องผักเมก
หายากเด้พี่น้องซุ้ปเห็ดเนื้อเห็ดซี้นเนี่ย บ่มีพี่น้อง
ผักเมกพี่น้องผักเมกปลูกเอาเองผักเมก ผักเมกผักเมกริมรั้วพี่น้อง
เขียนี่ก็ปลูกเอาเองพี่น้อง บ่ได้ซื้อปลูกอยู่สวน
มีแต่ของอยู่ในสวนพี่น้อง
บ่ได้สารบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมานำสาวอีสานเด้อจ้าเดี๋ยวสิ <laughs> ส่งทางอากาศไปให้
ทิบเขาใหญ่บัง หน้าสาวอีสานคนผู้น้อยพี่น้อง
บ่บังดอกพี่น้องเนาะสาวอีสานหน้าใหญ่อยู่
ทิบเขาใหญ่ก็คน
<laughs> หน้าน้อยนั้นจะงามนะพี่น้อง หน้าใหญ่คือไอ้หนุ่ม <laughs> บ่ดี พี่น้องเอ้ยอย่าถือสมถือสาสาวอีสานเด้อเว้าเล่นเว้าหยอกไปซื่อๆเด้อจ้า เว้าม่วนไปซั่นล่ะพี่น้อง <laughs> งามเบิดล่ะพี่น้องหน้าใหญ่หน้าน้อยมันก็งามคือกันล่ะเนาะจ้าขอโทษขออภัยเด้อเว้าเล่นซื่อๆ <laughs> แซ่บคักพี่น้อง มาเลยจ้า
โอ้โดด ตาบ่เจ้า
ไทยสารกินเผ็ดบ่ได้ซุมื้อ
นี่ลูกโดดก็
พัดสมจมูกมาบ่กล้ากินเผ็ดเลยพี่น้อง
แค่คืนพี่น้อง แค่คืนตื่นมกปลาแดก โอ้กรอบดีเจ้าเจ้าคืน
จมูกนี่ได้2 เดือนพี่น้อง ได้2 เดือนพอดีจ้ะ หัด3 เดือนก็สิเข้ารูปเข้าทรงกว่านี้จักหน่อยอยู่พี่น้อง
งามแล้วล่ะปานนี้ก็ได้ โอ้เมื่อกี้คืนสมซื่อพี่น้อง เมื่อกี้คืน
แตงก็กรอบดีพี่น้อง
พี่น้อง ภาษาอีสานก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ เอาไปเลยมันสิยืดสิยาวพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะมาพ้อกันใหม่พี่น้องเนาะ จักสิเป็นคลิปอีหยังนะจักสิกินหรือสิไปเก็บเห็ดเนาะ มาคอยติดตามพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกับสาวอีสานให้เราเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆเลยจ้าเข้ามารับชมอย่าลืมสาวอีสานนะพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปเรื่อยสู้ไปนำกันนะพี่น้องเนาะ อันนี้หนุ่มกับสาวอีสานกับก้าวเข้ามา สวัสดีครับ
บ๊ายบาย